สวัสดีค่ะ ก็ขอต้อนรับเข้าช่อง Easy Home นะคะ ช่องอะไรง่ายๆอยู่ที่บ้านไม่ว่าจะทำกับข้าวทำอาหารทำเครื่องถนอมผิวหรือดูแลร่างกาย
สวัสดีค่ะพบกับมาช่อง Easy Home อีกแล้วนะคะ ช่องอะไรง่ายๆอยู่ที่บ้านกันอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะนุ้มาชวนทำครีมหมักผมค่ะ ทำให้ผมดำเร็วนะคะ และดำนานนะคะ โดยที่ไม่มีสารเคมีเปื้อเจือปนเลยนะคะ และที่สำคัญค่ะ ผมเรานิ่มและจัดทรงง่าย เด้งดึงเด้งดึงแบบนี้เลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ก่อนนะคะ ก่อนไปดูค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธี
ค่ะ เรามาขั้นตอนแรกกันนะคะ โดยสิ่งที่เราจะต้องเตรียมก็คือครกนะคะ ไว้ตำนะคะ ในส่วนของนะคะ กาแฟโบราณนะคะ กาแฟโบราณเท่าที่เทสมาจะดีกว่ากาแฟที่เราใช้กินนะคะ สีจะเข้มกว่านะคะ โดยที่เราจะใช้กาแฟโบราณนะคะ เศษหนึ่งส่วนแปดถ้วยตวงค่ะ และตำให้ละเอียด หลังจากนั้นค่ะ ใช้กะทินะคะกะทิกล่องนี้แหละค่ะ ประมาณนะคะหนึ่งถ้วยตวงค่ะ และนำในส่วนของผงกาแฟที่เราตำละเอียดแล้วนะคะ มาคนผสมกันค่ะ ให้เป็นเนื้อเดียวกันนะคะ และอีกส่วนหนึ่งเราจะต้องเตรียมนะคะ แป้งข้าวโพดค่ะ โดยเราต้องเตรียมแป้งข้าวโพดโดยประมาณนะคะสองช้อนโต๊ะไว้ละลายกับน้ำไว้นะคะ เดี๋ยวเราเอาไปตั้งไฟกัน ค่ะ เราตั้งไฟนะคะ จนกะทิเดือดเลยนะคะ คนไปเรื่อยๆนะคะ ให้กะทิเดือดนะคะ อย่าไหม้ แนะนำนะคะ เคล็ดลับอีกข้อหนึ่งให้ใช้กระทะเทฟลอนนะคะ ในการ แนะนำนะคะ ใช้กระทะเทฟลอนนะคะ ในการที่จะเคี่ยวกะทิ เพื่อที่จะให้กะทินะคะเกิดไหม้นะคะ ก็ไม่ติดกระทะนั่นเองค่ะ ค่ะ จนเดือดเต็มที่แล้วนะคะเอานะคะ ในส่วนของแป้งข้าวโพดหนึ่งช้อนโต๊ะกับน้ำหนึ่งช้อนโต๊ะ ผสมอัตราส่วนเท่ากันนะคะ คนน้ำกับแป้งข้าวโพดให้เข้ากัน นะคะ หลังจากนั้นใส่ลงไปใน หลังจากนั้นนะคะ ก็ใส่ลงไปในหม้อที่มีส่วนผสมของกาแฟอยู่ค่ะ
ค่ะเราก็ทิ้งไว้นะคะมันก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะเดี๋ยวเราไปหมักหนังศีรษะกันนะคะ ว่าหมักแล้วจะเป็นยังไงมั่งนะคะเห็นไหมตัวครีมจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะจะช่วยนะคะในเรื่องของ ผมนะคะที่เป็นงอกแล้วก็ช่วยในผมในเรื่องของผมนะคะที่แตกปลายได้ดีมากๆเลยนะคะเดี๋ยวเราไปหมักกันค่ะ เราก็ได้ลักษณะอย่างนี้แล้วนะคะเราสามารถเก็บไว้ได้นะคะเป็นเดือนนะคะในตู้เย็นนะคะซึ่งเราอาจจะปิดฝานะคะไว้นะคะเดี๋ยวเราจะไปหมักผมกันนะคะ ซึ่งโดยส่วนตัวนะวิธีนี้นะคะก็จะประมาณหนึ่งเดือนนะคะถึงจะเห็นผลนะคะคือมันเป็นอะไรที่ธรรมชาตินะ นะคะสูตรนี้เดี๋ยวเราไปหมักผมกันค่ะก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ เราไปหมักผมกันนะคะตรงนี้นะคะจะสังเกตได้ว่าของนุ่งมันจะเป็นงอกนะแต่มันเริ่มแบบสีมันจะเริ่มใกล้ คล้ายสีดำแล้วนะคะก็วิธีการนะคะก็คือหมัก นะคะทาทิ้งไว้เลยค่ะบนหนังศีรษะนะคะโดยเฉพาะเน้นโคนนะคะเพราะโคนเยอะนะ แบบนี้นะคะจะช่วยได้นะคะผมจะตรงขึ้นแล้วก็ผมจะมีน้ำหนักนะคะแล้วก็ลดการฟูได้ดีมากๆเลยนะคะเห็นไหม แค่นี้นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะหมักทิ้งกันไว้นะคะประมาณ เดี๋ยวเราจะหมักทิ้งไว้ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะแล้วล้างออกมาผลจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ โดยหลักการนะคะเราจับทีละช่อนะคะหลังจากนั้นนะคะทิ้งไว้นะคะประมาณสามสิบนาที ถึงหนึ่งชั่วโมงนะคะแล้วไปล้างออกสระตามปกติแล้วเดี๋ยวเรามาดูผลกันนะคะว่าหลังจากที่สระนะคะเป็นอย่างไรบ้าง ค่ะทีนี้นะคะหลังจากนุกหมักไว้อะนะคะสามสิบนาทีถึงหนึ่งชั่วโมงนะสูตรนี้ทำได้ทุกวันนะคะยิ่งทำยิ่งผมดำนะแต่จะดำช้านะคะก็ประมาณหนึ่งเดือนน่ะทำไปนะคะนุกทำนุกทำประมาณสองวันครั้งนะคะหนึ่งเดือนแล้วถึงจะเห็นผลนะคะซึ่งหลังจากนั้นนะคะการที่เราไปหมักแล้วเนี่ยจะเห็นผลว่าผมเนี่ยเด้งมากนะคะแล้วก็จัดทรงง่ายมากนะคะซึ่งนุกเป็นลอนผมนะคะลอนผมนุกจะเป็นลอนหยักศกธรรมชาติวันนี้นุกไม่ไดตรงนะคะนุกก็จะใช้ไดนะคะเป่า เพื่อที่จะให้เหมือนผมเกาหลีนิดนึงก็คือตรงโคนเนี่ยค่ะมันจะตรงนะคะแล้วตรงตรงปลายเนี่ยมันจะแบบหยิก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 โดยที่นุกจะใช้ครีมจับรอนนะคะของดิปโป้ตัวนี้แต่นุกยังไม่ได้รีวิวนะรอบหน้านุกจะมารีวิวให้ฟังนะคะว่าดิปโป้ซีซ่าแฟลกนี่ตัวนี้เป็นยังไงเพราะมันมีส่วนผสมของเคราตินด้วยค่ะทำให้ผมเราไม่เสียนะคะเดี๋ยวเรามาไดกันนะคะส่องลมอย่างนี้นะคะเราเป่า ไม่ต้องใช้ไฟแรงนะคะไม่อย่างนั้นนะคะผมคุณจะเสียอีกนะแต่อันเนี้ยผมดีเลยบอกเลย เอาละค่ะ มันก็จะได้ผมในลักษณะอย่างนี้มานะคะ ทีนี้ช่วงจดปลายด้านปลายเนี่ย เราก็จะใช้ดิปโป้นะคะ จับใส่แค่ประมาณนี้ ตัวนี้มันจะมีเคราตินในตัวนะ เป็นผสมนะ เราก็จับขึ้นอย่างนี้นะคะ ปึ๊บ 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 นะคะ เอาละค่ะ ระหว่างที่นุชจัดทรงผมนะคะ เราไปดูประโยชน์ของกาแฟกันค่ะทิกันนะคะ ว่าดีต่อผมอย่างไรและทำไมนะคะทำให้ผมเราอะนะคะดำขึ้นนะคะ
ค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ กาแฟนะคะ ช่วยขจัดเซลล์หนังศีรษะที่ตายแล้วนะคะ รวมถึงคราบผลิตภัณฑ์ เช่น ผลิตภัณฑ์จัดแต่งทรงผมต่างๆนะคะ เช่นมูสหรืออะไรพวกนี้นะคะ จะใช้กาแฟเนี่ยเป็นทางเลือกในการทำความสะอาดตรงนี้ออกมา ทำให้รูขุมขนนะคะ บนหนังศีรษะสะอาดนะคะ แล้วก็ผมจะแข็งแรงตามนะคะ ซึ่งบอกเลยนะคะ วิธีนี้ช่วยได้เยอะมากๆ เพราะว่าเราต้องเจอมูสเจอเจลกันทุกวันอยู่แล้วค่ะสองค่ะ ช่วยเปลี่ยนสีผมนะคะ กาแฟช่วยเพิ่มเฉดสีให้กับเส้นผมนะคะ ได้ดีมากๆเลยนะคะ จากสีที่อ่อนนะคะ จะกลายเป็นสีน้ำตาลเข้มขึ้นเรื่อยๆ หลังจากใช้ไปนะคะ ประมาณหนึ่งเดือนนะคะ สามค่ะ ช่วยบำรุงเส้นผมให้นุ่มเงางามนะคะ ซึ่งการวิธีนี้ยิ่งมาผสมกับน้ำกะทิแล้วนะคะ จะช่วยผมนิ่มเงางามมากยิ่งขึ้นหลังจากใช้ค่ะ
มะพร้าวมีเยอะมากค่ะ แต่เนื่องจากความจำกัดในทางวิทยาศาสตร์เนี่ยมันก็คือฟังดูไกลตัว เอาง่ายๆเลยนะคะ คือน้ำมันมะพร้าวเนี่ยมีวิตามินอ ีสูง กรดลอริกสูง กรดคาปิกสูง และกรดคาปิลิกสูงนะคะ ช่วยรักษาความชุ่มชื่น พูดง่ายๆ ล็อกความชุ่มชื่น ไม่ให้โดนทำลายโดยอากาศเย็นหรือมลภาวะต่างๆนะคะ และที่สำคัญค่ะ ลดอาการผื่นคันต่างๆนะคะ และป้องกันผิวเสียจากแสงแดด ป้องกันเชื้อราและแบคทีเรียค่ะ แล้วนะคะ มีสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยปกป้องเซลล์ผิวให้แข็งแรงด้วยนะคะ ซึ่งอนุมูลอิสระนี่เพียงเราหายใจเฮือกเดียวก็เกิดได้นะคะ ซึ่งสาเหตุที่ทำให้ผิวเสื่อมสภาพแก่
ค่ะ หลังจากไปดูประโยชน์มาแล้วนะคะ วิธีจัดนะคะ ลอนผมนุ่มก็จะจับขึ้นอย่างนี้นะ มันจะได้ลอนที่สวยนะคะ แล้วก็เด้งนะคะ นี่นะคะ เสร็จนะ คนผมอยากส่งนุ่มแนะนำนะ ไม่ควรไม่ควรยืดผมนะ ยิ่งถ้ายืดผมจะแบบดูแบบไม่ดีอะ แล้วมันต้องยืดตลอดไปอะ ถ้าเกิดเราอยากตรงใช่ไหมวันไหนเราก็ไดเอาค่ะ ง่ายๆนะคะ นี่นะคะ เห็นไหมคะ
แค่จับแค่นี้นะคะ เราก็ได้ผมที่สวยมากเลยนะคะ เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ อาจจะใช้เวลานานนิดนึงนะคะ ประมาณหนึ่งเดือนไปแล้วถึงจะเห็นผล ก็ถ้าหนึ่งเดือนเนี่ยอาทิตย์หนึ่งนะคะ ถ้าอยากจะเห็นผลเร็วกว่าหนึ่งเดือน ก็ทำวันเว้นวัน แต่ถ้าเกิดทำอาทิตย์หนึ่งนะคะทำสองครั้งอย่างเงี้ยก็หนึ่งเดือนนะคะ ถึงจะเห็นผลสำหรับคลิปนี้นะคะ นุกและทีมงาน Easy Home ทุกคนขอลาไปก่อน ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ให้นุกด้วยนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์เพื่อบอกต่อคลิปดีๆ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะสาวๆ